And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ BCL กันต่อนะครับคลิปนี้มาดูซีซั่น195 ฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งสายบนนะสายล่างเราได้คุณเวฟเนี่ยไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับสายบนครับเป็นการพบกันระหว่างคุณแชมป์ครับที่ต้องการแชมป์แรกเหมือนกันนะครับส่วนคุณเวฟนี่เป็นการเข้ามาแข่ง BCL ครั้งแรกไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมป้าป่าน้องเอพอร์ตมาจากขับ NY ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ เวฟนะครับ จากคลับ P2P ฝากเชียร์ด้วยครับ
คุณแชมป์เนี่ยลงแข่งมา 29 ครั้งนะครับ เข้ามารอบรองชนะเลิศ 4 ครั้ง เคยได้รองแชมป์มา 1 ครั้งนะครับผมส่วนฝั่งของคุณเวฟเนี่ย นี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกอย่างที่บอกไปเลยนะครับ มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่งของคุณแชมป์ 4 3 1 2 long ball counter นะครับ ประตูเป็นปีเตอร์เช็คคูเซนเตอร์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์กับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับ แบ็กซ้ายลุคชอลแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฮะ แบ็กซ้ายขวานี่เอชคอสซิ่งนะครับ กลางรับปาติกเวล่าฮะ CMF 2 คนนะครับ โรนัลดินโญ่ยืน CMF กับจูดเบลลิงแฮมล่างโชว์ไทม์นะครับ กลางรุกเรเนียเมสซี่ครับ คู่หน้าลุงหลานคาวไฮลูมินิเก้กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับผมส่วนฝั่งคุณเวฟครับ 4 1 2 3 long ball counter นะครับ ประตูเป็นอิเกกาซิยาสล่าง legendary เลยนะครับ คู่เซนเตอร์อเลสซานโดบัสโตนีกับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับ แบ็กซ้ายเตโอเอโนเดส แบ็กขวาอเลสซานโดคอสตาคูตามิดฟิลด์ตัวรับโรดี้ครับ ตัวรุก 2 คนจูดเบลลิงแฮมกับบรูโน่เฟร์นันเดสล่างโชว์ไทม์แจกฟรีนะครับ 3 ตัวรุกนะครับ มีคาวไฮลูมินิเก้ยืนเป็นหน้าต่ำนะฮะ แล้วก็ซ้ายขวาขนาบด้วยคิเลนเอ็มบัปเป้กับโรดิโก้นะครับ รอบรองชนะเลิศไม่มีเย่าเยือนแล้วนะครับ แข่งนัดเดียวตัดสินเลยนะครับ ปรับเวลาเพิ่มจาก 6 นาทีเดิมเป็น 8 นาทีนะครับถ้า
Saludos para todos en un día verdaderamente espectacular.
90 นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษ
Veces no habría usted querido tener este clima tan fantástico y ser protagonista de los partidos.
ตัดสินนะครับ เอาละครับ เกมเริ่มนะครับ คุณแชมป์เคลียร์ ก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดแดงโมเดลของขอนแก่นยูไนเต็ดงูจงอางนะครับ ส่วน ฝั่งของคุณเวฟบุกจากขวาไปซ้ายนะ
Este lugar hace honor a su reputación de ser uno de los rincones más cacofónicos del panorama futbolístico.
ครับมากับชุด ขาว โมเดลของอินเตอร์มิลานงูใหญ่เอาแล้วครับ งู จงอางเจอกับ
No hay coro que pueda superar los voltios ni los decibelios que emanan de este recinto.
งูใหญ่นะครับแมตช์นี้ มาแล้วครับคุณ เวฟ มาที่เอ็มบัปเป้ตะวันต่อมาที่เบลลิงแฮมจูดมาแล้วครับจูดจะแหวกไปเอง
¡Caray! Las cosas ya están en marcha.
ติดอเล็กซานเดอร์อาร์โนอ้าวแล้วเคลียร์ขาดหรือเปล่ายังเข้าทางครับโรดิโก้ย้อนมาที่ยิงเลยครับบรูโน่เฟร์นันเดส
Rodrigo. ¡El cañonazo!
ติดเซฟของปีเตอร์เช็ค โอ้โห
Actuó como todo un cancerbero impasable.
มาได้ดุเดือดครับคุณเวฟ เพนี้นะ ครับ
No lo puede creer.
เกือบจะได้ จาก
El remate fue soberbio, pero lo del portero es para ponerse de pie.
บรู โน่ร่างโชว์ไทม์ แจกฟรีนะครับ นาหมดสัญญาแล้วก็ยัง สามารถแข่งได้ใน BCL นะครับ
La altura será fundamental en estos balones parados.
เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของแมตช์นี้ครับเป็นของคุณเวฟบรูโน่เฟร์นันเดสเปิดเข้าไปแล้วอุ้ยสูตรหรืออะไรไม่รู้ครับ
¡Rodrigo!
เปิดยัดไปที่เสาแรกครับมีโรดิ โก้
Estuvieron a nada de anotar.
อีกสายหนึ่งสายล่าง
Está furioso consigo mismo, pero al menos el jefe aplaude sus esfuerzos.
นี่ก็เป็น คุณเวฟนะครับไปรอชิงชนะเลิศ แล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะเข้าไปจริงก็เจอของหนักแล้วครับ แต่ มาถึงตรงนี้แล้วคือไม่มีต้องกลัวกันแล้วนะครับบอลนัดเดียวเนาะวางยาวมาปีเตอร์เช็คบอลเป็นของใครเป็นของคุณเวฟครับลูมินิเก้โอ้จับไม่ดีฮะเสร็จเบคเคนบาวเออร์ไปเมสซี่ให้ลูมินิเก้ฝั่งนี้ครับทั้งคู่ใช้ลูมินิเก้เหมือนกันเป็นร่างทีมชาตินะครับเป็นร่าง legendary ร่างทีมชาติเยอรมนีนะครับไม่ใช่ร่างบาเยิร์นมิวนิก
Rummenigge. Rummenigge. Bellingham. Linda pelota, que bien lo vio.
booster ครับ
Busca opciones. ¿Quién se desmarca?
อเล็กซานเดอร์อาโนครับ edge crossing เปิดตรงหัว
Pase cruzado de Alexander Arnold.
โดนเคลียร์ออกมาก่อน ครับบอล 2ยังเก็บได้
Último recurso defensivo, pero con eso basta.
อยู่ครับ โรนัลดินโญ่โอ้โหเสียท่าไปแบบนี้โดนชิ่งเลยครับไปแล้วครับคุณเวฟ
Vamos comenzando y el esférico baila por el campo de un lado al otro.
เอ็มบัปเป้ เร็วๆจี๊ดๆทั้งนั้นนะครับผมบู
Los dos equipos están calmos.
โน่เบิ้ลมาที่ลูมินิเก้แล้วยิงลูกนี้ ทาง เสาไปนิดเดียว
Gran pase y el disparo fue bueno.
โอ้
Por su forma de intervenir, el querer hacer algo así le abre muchas posibilidades a todos los jugadores detrás suyo.
counter attack มาได้ น่ากลัวครับคุณเวฟ ได้ อีกหนึ่งช็อตนะครับแต่ ก็ถากเสาไปฮะได้แค่หวาดเสียวนะครับจากคาวไฮลูมินิเก้โอ้โหตัวจี๊ดๆนะฮะ ใช้ความจี๊ดของฝั่งซ้ายขวาแผนน่าสนใจนะครับคุณเวฟเนี่ยเป็น ใช้ตัวความเร็วนะครับผม3ตัว
Rodrigo.
จะตั้งเป็น CF3 ไม่ได้ก็
¡Qué buenísima intercepción!
มีลูมินิเก้นะครับตั้งเป็น SS นะครับเหมือนกับยืน CF3 เนี่ยประมาณนั้นเลยนะครับ
Ronaldinho.
บอลเป็นของคุณแชมป์ครับมาโรนัลดินโญ่ชิง กัน
Oiga, doctor, ¿quién cree que decidirá las cosas en este encuentro?
ลุค ชอเติมขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้บัปเป้บัปเป้จะให้ ลุคชอไหมบัปเป้จะไปเอง
Rodri es un jugador que me gusta mucho porque realiza su trabajo discretamente, haciendo las cosas sencillas de la manera correcta.
แหวกไม่ผ่านคอสตาคูต้า safety first เคลียร์ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย
Su juego se basa principalmente en balones cortos y triangulaciones,
ข้างหน้ามีเพื่อน ห้อยอยู่ครับลูมินิเก้แต่เก็บบอลไม่ได้ โรดี้พักได้
además de que su velocidad de pensamiento es impresionante.
ดักได้แล้วสวยครับเบิ้ลต่อทันที ลุคชอยังไม่ลงครับยังดัก
Eso es lo que con frecuencia lo mantiene libre de problemas.
ทางได้ครับ แบ็กซ้ายขวาของ ฝั่งคุณ
Sin duda se apoyarán muchísimo en él.
แชมป์เนี่ยเป็น edge crossing หมดเลยนะครับลุคชอกับอเล็กซานเดอร์อาโนร่าง Showtime edge crossing ปาติกเวล่าครับ ชิงสั้นๆกันนะเคาะอยู่หน้ากรอบเขตโทษจะจับบอล
Muy buena posesión.
double touch แล้วยิงเลยนะครับเอ็มบัปเป้โดนดักซะก่อนบอลเข้าทางคุณเวฟครับเบิ้ลไปตรงที่ลุคชอหลุดตำแหน่งไปนี่แหละครับแต่ว่าจ่ายเบิ้ลไปข้าง
Rummenigge. La oportunidad la tuvieron, pero el jugador no pudo llegar a esa pelota.
หน้าไม่ได้ หลุดครับ เอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณแชมป์
Inter tuvo que darse cuenta que no había manera de avanzar, simplemente no había espacio.
มา ที่เบลลิงแฮมบ้างครับ เคาะไปเจาะตรงกลางนี่แหละครับเจาะตรงกลางนี่แหละครับ double touch แล้วยิงลูกนี้
Mbappé. Casi entra por el palo derecho.
แรงไป หน่อยนึงครับ
El portero sabía que no hubiera llegado ni con moto a ese balón.
พยายามเล่นจังหวะ จับบอล double touch ยิงนอกกรอบเขตโทษ เมื่อสักครู่นี้หลุดเท้าไปนะครับโดนบล็อกไปก่อนนะครับลูกนี้ได้ยิงนะแต่ว่าแรงไปหน่อยครับข้ามคานไป25 นาทีนะยังไม่มีประตูครับมาดูจังหวะคุณเวฟฟังครับ จิ้มมาครับโอ้โหบอลมาจังหวะเดียวยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลย
Sucesión rápida de pases. ¡Gol! ¡Qué golazo, madre mía!
1-0 ครับโอ้โหทำยิงได้เร็วแล้วก็แม่นยำมากนะครับดูครับเปาะแปะเปาะแปะทิทะโท
¡Del Inter de Milán!
แล้วคนจบเป็นโรดิโก้โกเอสครับ ดูครับลูมินิเก้ สุดเหยียดนะครับแล้วบอเป้และลุกหลังเขี่ยมาแล้วก็
Inter de Milán movió el marcador.
ยิงลูกนี้
La verdad, la pelota no la pudo haber colocado mejor.
อ้อม ตัวเบคเคนบาวเออร์ วิ่งมา จากด้านหลังนะครับแล้วยิงอ้อมหน้าอ้อมตา
Sí, qué gran remate.
ของฟรานซ์เบคเคน
Pareciera que le dijo al portero, te conviene tratar de adivinar porque no te va a dar tiempo ni de pensar.
บาวเออร์ โอ้กลายเป็น ฝั่งของคุณเวฟนะครับขึ้นนำไป ก่อนเลยฮะจากโรดิโก้ครับนาทีที่26ครับ
El partido está 1-0.
จังหวะสวนกลับอันตรายน่ากลัวทีเดียวครับ
Cada vez
คุณแชมป์ก็พยายามเจาะอยู่นะครับพยายาม วนๆขึงๆตึงๆอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับเมสซี่ จิมมาครับเบลลิงแฮมเบิร์นไปข้างในแล้วจับบอล double touch แล้วยิงเอาคืนดิวะเฮ้ย
¡Qué golazo!
ลูมินิแก้ครับโอ้ย นี่จะล้มแล้วยังยิงได้นะครับ โอ้นี่ความพยายามจังหวะ
¡De Rummenigge!
double touch ยิงนะครับ ดูครับตึกๆแล้วก็ยิงโอ้ยซ้ายลูมินิแก้ยิงได้อยู่แล้วครับเท้า
¡Ya estamos empatados de forma prácticamente inmediata!
ซ้าย เหลี่ยมถึงแม้ว่าจะเสียการทรงตัวไปแต่ ก็
Hicieron un gran esfuerzo, aunque desde el punto de vista del rival se ve bastante mal.
ยังยิงได้ ดีครับไม่มี phenomenal finishing นะครับ จังหวะนี้แต่ก็ ทำได้ดีครับดูครับเพราะ
Había que sentenciar el partido, no lo hicieron y en un instante todo se vino abajo.
ว่าเท้าซ้ายของ เขา perfect อยู่แล้วครับ โอ้โห
Esto ya es una costumbre.
นี่ขนาดไม่ใช่ร่าง booster บาเยิร์นมิวนิกนะครับ
Definitivamente una definición para sacarse el sombrero.
ไม่ต้องรอนานครับคุณแชมป์โดนยิงก็คือตีเสมอแป๊บเดียวฮะ
Realmente increíble. El portero nunca supo qué iba a hacer el delantero, quien lo engañó por completo.
30 นาทีกลับมาเท่า กันครับ 1-1 บอลยังเป็นของคุณแชมป์ได้ครองบอลอย่างต่อเนื่องนะ
Sigue el partido, el marcador está igualado.
ครับถ้าดู position game ดูการครองบอลนี่ ก็จะเป็นฝั่งของคุณแชมป์ที่ครองบอลได้มากกว่า
La respuesta es prácticamente inmejorable. Se dice que los equipos tienden a desconcentrarse cuando anotan un gol, pero de todas formas...
ส่วนฝั่งของคุณเวฟ ก็รอจังหวะสวนกลับอยู่นะครับ โรนัลดินโญ่ยกเข้า ในให้เอ็มบัปเป้โอ้โหใครเห็นนึกว่า หายไปแล้วแต่ไม่หายครับไม่เข้า
¡Qué cerca se han quedado!
กรอบครับ
Me parece que debió haberle sacado más provecho a la jugada.
โอ้ ย ดูครับเหลี่ยมใกล้เคียงมากจะได้ประตูที่2ครับยิงปุ๊บ ดูมุมกล้องเหมือนจะเข้าไปแล้วนะครับ ประตูนี้ไปไม่ทันแล้วนะฮะโอ้โห ปีเกกาซิยาสนะเป็นร่าง legendary นะครับ ยังไม่ได้ประตูที่2ครับคุณแชมป์ แต่ก็บุกต่อเนื่องอยู่นะครับเนี่ยเก็บบอลได้แล้วไปข้าง
Messi la intercepta sin problema.
หน้า โดนดักบ้างแล้วครับเบลลิงแฮมให้ที่บัปเป้ตะวันต่อ
Mbappé. Así es como resuelve un experto.
ลูมินิเก้ไม่ขึ้นมาครับเป็นโรดิโก้ที่วิ่งขึ้นมาก่อนทำให้
Consiguen despejarla. Un pase que termina causándole molestia al jugador.
เหมือนเป็นจังหวะ AI ซ้อน ตำแหน่งกันก็เลยวิ่งย้อนนะครับผมมาดูจังหวะเบิ้ลมาอีก
Está bien ubicado, sabe
แล้วสวยๆครับบัปเป้โอ้โหติดบล็อกเบคเคนบาวเออร์ ครับโอ้
El defensa se encontraba ahí para cortar el balón.
super block ลูกนี้ เอายังดักได้อยู่ครับลูมินิเก้ตวัดไปครับบัปเป้ยิงอีกแล้วติดบล็อกอีก
Milagrosamente llega directo el balón.
<laughs> ยังเคลียร์ไม่ขาดยังเคลียร์ไม่ขาดแต่ขวาหมับเลยปีเตอร์เช็ค ว่า คุกคิกคุกคิกหน้ากรอบเขตโทษนี่อันตรายฮะเล่นบอลจังหวะไวมากนะครับคุณเวฟหน้ากรอบเขตโทษหรือในกรอบเขตโทษในจังหวะชิงเปาะแปะเปาะแปะแล้วมั่นแม่นซะด้วยนะครับ
Shaw. Ronaldinho.
อันตรายทีเดียวครับ
Messi.
5 นาทีสุดท้ายครับเพนี้เป็นของคุณแชมป์นะครับเบิ้ลมา double touch เข้าทางแล้วครับ
Recibe el pase. ¡Gol!
2-1 โอ้
¡Gol! ¡Ya era hora del gol!
เข้าทางแบบนี้ ก็เสร็จพี่สิน้อง
¡Por el amor de Dios!
โอ้จับบอล double touch แล้วกดด้วยซ้ายครับ คนเดิมฮะ
Pensados o no, estos tiros a portería son siempre una pesadilla.
เข้าให้ ลูมินิเก้ครับแหวก
Está claro que el portero lo tapó, su defensa estaba enfrente de él.
มา double touch แล้ว ช่องเปิดเลยครับ
Sin lugar a dudas tardó en reaccionar. El gol, eso sí, no se lo quita nadie.
2-1 โอ้ โหจังหวะ ที่ คุณเวฟก่อนหน้านี้เกือบจะได้ประตูนะฮะกับกลายเป็นเสียประตูนะครับห่างกันไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองครับยิง จุด ตรงกลางระหว่าง คู่เซนเตอร์ เป็นฝ่ายตามหลังบ้างแล้วครับคุณเวฟโอ้โห ห่าง กันไม่กี่นาทีครับประตูที่เกิดขึ้น
Están ganando por la mínima diferencia.
จังหวะ เคลียร์ครับไปแม่นๆไป
A veces es más fácil
แม่นๆไปแม่นๆเจาะไม่ได้ครับยังได้
hacer más goles que defender una ventaja.
อยู่ครับลูมินิแก้จะแทงอีกทีนึงโอ้โหแน่นไปหมดเลยฮะสีแดง
Veremos si también son capaces de hacer esto.
ทด3 นาทีเพนี้
Pelotazo largo de despeje y todos tranquilos.
จะเป็นของใครแล้วครับขึ้นสู้กันกลางอากาศ
Rudiger.
บอลเป็นของคุณเวฟครับ ไปถึงบูโน่เบิร์นมายัดโอ้โหเล่นลูกหลังสวยโอ้โหบอลจังหวะเดียว
Ahora Bruno Fernández. Qué bien la leyó, tal como debía ser.
<laughs> น่ากลัวทีเดียวกับบอลจังหวะเดียวของคุณเวฟยังดักได้อยู่ครับโรดี้คอสซาคูต้า
Envío profundo a la carrera.
ยัดไปครับ เพสุดท้ายขอแล้วกันโอ้โห อันนี้รีบไปหน่อยฮะ <laughs> บูโน่เฟนเดสตวัด
¡No va más!
ทันทีฮะจบที่ 2-1นะครับใน
¡Al descanso, ha dicho el árbitro!
45 นาทีแรกนะครับ 63 ต่อ
¿Regresó? No lo vi venir y estoy seguro que en la grada tampoco lo imaginaron.
37% นะครับ ของบอลมากกว่านะครับแต่ว่ามีโอกาสยิงน้อยกว่านะครับ4 ครั้งเข้ากรอบ
Me parece, doctor, que nos dieron mucho que analizar en esta primera mitad.
2 ครั้งนะครับส่วนของคุณ เวฟเนี่ยของบอลน้อยกว่านะฮะ
Es una ventaja frágil que fácilmente podría cambiar de mano en la vuelta.
แต่มีโอกาสยิงไปถึง 5 ครั้งเพราะว่าจังหวะ ทำเกมต่อบอลขึ้นไปนี่ คือรวดเร็ว
Si ustedes prefieren un fútbol impredecible, entonces están viendo el partido correcto.
มากนะครับชิงบอลจังหวะเดียวแล้วไม่ใช่ รวดเร็วอย่างเดียวนะครับแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะ ครับ
Luego de 45 minutos, el marcador nos indica 2 por 1.
มาสู้กันที่จังหวะสุดท้ายแล้วครับว่าใครจะได้จบดีกว่ากันนะฮะคุณ แชมป์ทำได้ดีกว่านะครับจากจังหวะ double touch จากบอลและเท้าซ้ายของลูมินิเก้ทั้ง2ลูกเลยนะครับเท้าซ้ายทั้ง 2ลูกเลยมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับ
Empiezan los últimos 45 minutos de juego. Ambos equipos salen igual que en el primer tiempo.
บอลบุกเป็น ของคุณแชมป์ก่อนครับ มาเมสซี่ วนรอเพื่อนเติมฮะให้ข้างในดีกว่านะครับเวล่ายัดไปแล้ว double touch ได้หรือเปล่า
¡Atención con esta!
double touch มาอีกแล้วโอ้โห
¡Impacto!
นี่ลอง
¡Notable! ¡Enorme el portero!
เท้าขวาบ้างครับ ดูครับเบิ้ล
Bueno, alguien lo está haciendo bien sin duda.
มาเอ็มบัปเป้นะครับเบิ้ลมาให้ลุง double touch แล้วแหวกมา หาช่องพอดีเป๊ะเลยฮะ จังหวะมันได้ครับ double touch ก่อนยิงแล้วแหวกเหลี่ยมบล็อกหาช่องยิงได้ดีเหลือเกิน เป็นลูกเตะมุมของคุณแชมป์ครับ ก็พยายามกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับผมเท้าซ้ายของเมสซี่เปิดไปแล้วโคกเต็มเลยครับโอ้โห
¡Se nota!
รูดิเกอร์
¡Me quiero morir, doctor!
ดูครับเท้าซ้ายของเมสซี่และจุดนัดพบที่ช้างเผือก
¡Esto es un gol infartante!
นี่ต้องกำหมัดเลยนะครับว่าได้ประตูที่ 3โอ้โหดูครับเท้าซ้ายของเมส
Ahora están arriba por 2. Un excelente cobro de córner y qué gran cabezazo.
ซี่แล้วขึ้นลอยคนเดียวโอ้โห
Así es como se cabecea un balón, con temple, convicción y grandísima técnica.
เอ๊ะคาซิยาส นี่ปกติ จ้ำเยอะนะ แต่ว่าช็อตนี้ เหมือนกะจังหวะแล้วขึ้นโดดนิดเดียวเองนะครับ
Lograron una diferencia de 2 goles.
เหมือนไปเคลียร์จังหวะบอลจะตกนะครับ ผมทำให้
Y será bien merecido, lo han hecho muy bien hasta ahora.
รูดิเกอร์ ขึ้นสูงกว่าอย่างเห็น ได้ชัดเจนเลยนะศีรษะกับมือ
Y estos dos goles de ventaja me parece lo representan.
ขึ้นได้สูงกว่านะครับจังหวะดีกว่า ของบอลได้มากกว่าแล้วได้ประตูมากกว่าแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป่าปากกำหมัดเลยนะครับว่า
Ahora es cuando necesitan jugar a ese ritmo.
ปลดล็อกความกดดันแล้วครับแล้วมาเรื่อยๆเปิดเกมลุกได้เรื่อยๆครับฝากไว้เมสซี่หมุนซ้ายหมุนขวาย้อนมาที่เวล่ารอจังหวะขยับขยับเพื่อนไม่ขยับต้องเอาง่ายๆก่อนครับเบลลิงแฮมแบ็คมาไหมมาแต่ยังไม่ให้ครับเบลลิงแฮมหมุนก่อนให้ที่เมสซี่ตัวเข้าก็ยังไม่เข้าแล้วครับนี่เราต้องรอเข้าจังหวะแบบนี้ครับบาสโตนี่ทำได้ดีครับแล้วเบิ้ลมาโอ้โหดูครับจังหวะบอลเดียว
Mbappé. Vieira. Bellingham. Mbappé. Busca a su delantero. La defensa terminó imponiéndose, pero fue todo un reto, sin lugar a dudas.
ของ คุณเว ฟนะครับเบิ้ลไปเบิ้ลมาเบิ้ลป๊อแปะได้ถึงหน้าประตูเลยนะครับ
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
ก็ต้องวัดดวงเลยครับว่าแม่นยำหรือโดนดักได้มากแค่ไหนนะครับ ส่วน ฝั่งของ
Qué buen comienzo tuvieron en este tiempo.
คุณแชมป์นี่ก็เอาชัวร์เลยครับ
Con esto pueden presionar el resto del juego.
ค่อยๆเคาะมา ค่อยๆต่อมาม้วนหลบหาเหลี่ยมดีๆหาเหลี่ยม ดีๆแล้วไป
Conspira por el costado derecho.
ต่อครับอเล็กซานเดอร์อาโนไปไม่ได้ม้วน
¡Qué habilidad!
กลับหน่อยครับ
Este muchacho, ¿de dónde salió?
<laughs> ย้อนมาใหม่ครับเมสซี่แล้วคืนนี้อาโนแม่จะเปิดทางชิ่งไม่ ได้ครับติดเตโอ
Parece una jugada de peligro.
เราจะสวนทันที ครับจังหวะบอลของคุณเวฟ
Salen de contragolpe.
มาชิงแทงไวๆครับลูมินิเก้ม้วนบ้างครับขอม้วนบ้างย้อนมาแล้วตวัด
Un buen pase y esta podría ser la buena. Rudiger lo tenía en la mira y ahí está.
กลับหลัง หัน จ่ายไม่แม่นนะครับบอลเป็น ของคุณแชมป์
Se lanzan con todo en la contra.
คุณแชมป์ได้บอลนี้ก็เสียยากนะครับจังหวะของบอล
Bastoni.
possession เกมจ่ายเมื่อชัวร์ชัวร์เมื่อจ่าย
Bruno Fernández.
เคาะมาใหม่ครับผมเตโอมา ดูคุณเวฟเล่นจังหวะช้าบ้างไม่ได้แล้วครับ
Enfila hacia el área rival. Está perfectamente posicionado, tiene muchísima experiencia.
พอ จังหวะช้าไปก็เหมือนไม่ใช่ตัวเอง <laughs> อ่ะได้ไหมถึงแล้วครับแล้วครับเบลลิงแฮมให้มาที่บูโน่เบิร์นไป
Bellingham.
ครับลูมินิเก้ขอบ้าง
¡Ojo, la tiene Rummenigge!
จะหาตัวชิ่งเลยครับโดนวิ่งตามมาอยู่นะครับเบลลิงแฮม
Y la despeja.
ไม่ว่างซะงั้น
Deberán ser rápidos si quieren sorprenderlos.
บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาโนครับไปต่อเองครับอาโนให้มาที่ลูมินิเก้ฝากไว้ที่เบลลิงแฮมลูมินิเก้ไปแล้วแต่
Bellingham. La controla Vieira.
คืนไม่ได้ครับโดนวิ่งตามไป อยู่
Y ahí va una pelota larga.
เปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้างครับโรนัลโญ่พักไว้บังคอสซากุต้าก็ไม่เข้าพวดนะครับไม่เข้าพวดครับคุณเวฟบังคับ AI อยู่นะครับแล้ว
Bien jugado. Eso servirá, dadas las circunstancias.
จังหวะดักได้แล้วจ่ายทันที
Costa Curta hizo todo lo que pudo para salir airoso, pero ningún equipo quiso arriesgar de más.
ถึงเปล่า ไม่ถึงเอ็มบัปเป้ตัว สุดท้ายครับ เวลาครับยังห้อยได้ดีแต่จ่ายขึ้นหน้าโดนดักอีกแล้วครับคุณเวฟ
Rummenigge.
มาอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้ทางซ้ายมาแล้วครับวิ่งมาให้ที่เบลลิงแฮมจ่ายเลียดมาลูมินิเก้ยิงติดเซฟปีเตอร์เช็คแล้วกระโดด
Mbappé. Consigue el pase.
โอ้โหไม่ได้เคลียร์มาโอ้ safety first มงคืนมาที่ปีเตอร์เช็ค โอ้โหป้องกันได้ดีครับลูกนี้ของคุณแชมป์นะครับปีเตอร์เช็คช่วยเซฟได้ ยิงระยะเผาขนของลูมินิเก้นะครับ
Arnold.
ผ่านไปผ่านมาเหลือ 15นาทีสุดท้ายครับกับตามหลังอยู่2ลูกนะครับฝั่งของคุณเวฟ
Apunta el pase hacia adelante.
จ่ายไม่ดีครับบูโน่ดักได้แล้วให้มาที่ลูมินิเก้เล่นจังหวะเดียวเหมือนเดิมเลยครับบอลมาถึงหรือเปล่าไม่ถึงโรดิโก้นะ
Shaw hace parecer que todo es muy fácil.
เสียบไปแล้วมีลูกชอวิ่งตามมานะครับเคลียร์มาก่อนนะครับให้พ้นเขตอันตรายแต่มันไม่พ้นเลยครับเบลลิงแฮมโอ้ยจ่ายฝืนๆไปหน่อยครับเวลาฝั่งนี้ดักได้เคลียร์บอลขึ้นมาลำเลียงบอล ขึ้นมาครับคุณแชมป์ถึง
Si buscan el contraataque, deberían ser más rápidos.
แม้ว่าจะนำอยู่2 ลูกนะครับแต่ก็ต้องเปิดเกมบุกด้วยนะครับ10นาทีสุดท้าย
Shaw.
fake shot โชว์หนึ่ง จังหวะแล้วไหลมาให้โรนัลดิน
Pase al hueco.
โญ่วิ่งครับ
¡Qué buen balón!
โรนัลดินโญ่เปิดได้ เลียดไปเข้าชาร์จลูกนี้ไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้โดนบัสโตนี่นะครับเคลียร์ออกหลังไป
Pelotazo por abajo.
เป็นลูกเตะมุมของคุณแชมป์บ้างนะครับเอาละครับได้เวลาอันเป็นสมควรที่จะต้องส่งตัวสดๆลงมานะครับบอลมันไม่ตายนะเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับตอนนี้ โอ้เปลี่ยนแผนเป็น 4-1-3-2 นะครับฝั่งของคุณแชมป์นะครับ ขยับกลางรับลงมา2คนนะฮะแล้วก็ ใส่กลางรับแต่ว่า เป็นจามาโมเซล่าเหรอ จะมายืนเป็นกลางรับนะครับแล้วก็ส่งตัวสดๆลงมานะครับ พวกโชว์ไทม์การ์ดเก่าอย่างกิสมันการ์ดหัวชมพู ลงมายืนเป็นกลางรุกนะครับจะได้เป็น hole player เดี๋ยวดูฝั่งของคุณเวฟก็ยังใช้แผนเดิมนะครับแผนนี้ หลัง5ท้านรก <laughs> หลัง5หน้า3 <laughs> กองกลาง3ตัว
Substitution on the field.
นะครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ2 ประตูฮะ
Number 10, Messi.
เพนี้เป็นเตะมุมของคุณแชมป์ด้วยนะครับ
¿Podrán hacerlo de nuevo?
Heinz Rummenigge.
อเล็กซานเดอร์อาโนเปิดเข้าไปแล้วมาที่สเต
Number 9.
ลโฉบมาแต่ไกลเลยครับแต่บอลไม่ถึงเลยครับยังเก็บได้อยู่ครับเลอา
Despeja sin demora.
ให้ย้ำมาที่อาโน
Tiene una gran opción de disparo.
อาโนมาดวลกับเต โอครับอาโนหมุนหลบเตโอได้ครับอาโนย้อนมาที่จาเมาโมเซล่าแหวกไปต่อแต่มันทันแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดบล็อกเคลียร์มาก่อนฉลับบอลเข้าทางเนมาเก็บ
Esto se llama magia, señores. ¡Impresionante Y ahora tiene Son Heung-min.
ได้เอาแล้วครับซอนไปแล้วครับได้วิ่ง หน้าตั้งเปล่าโอ้โหไม่ได้
Y así termina con el peligro.
เนี่ยตัวสดๆลงมาหลายตัวเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณเวฟ
Gran corte. ¡Atención que está en zona peligrosa!
แต่บอลยังเป็นเพบุกของคุณแชมป์นะครับมา ใหม่ครับเลอา
Buena manera de presumir su táctica.
โอ้ ยจะ fake shot แล้ววนเข้าในฮะเหลี่ยมกิน หันไปดูเวลาแล้วกำลังจะครบ 90 นาทีแล้วครับขอ 1 ลูกก่อนได้เปล่าขอ 1 ลูกก่อนได้เปล่าจะมาโมซล่าแทงให้เนมาไม่ดีครับ เคลียร์มาก่อนครับฝั่งปีเตอร์เช็คอย่าเก็บได้อยู่ครับอย่างน้อยๆขอลูกนี้ได้เปล่าไม่ได้ไม่ยอมง่ายๆครับคุณแชมป์ดักได้แล้วจ่ายเกมรุกทันทีทด2นาทีตอนนี้หมดไปแล้ว1นาที37 38วินาทีโดนดักอีกแล้วครับเคียซ่าจะให้ที่กิสมันก็โดนดักไม่เป็นไรครับอาจารย์เป้าจบไปครับ90นาทีนะครับคุณแชมป์3นะครับคุณเวฟ1นะฮะ64ต่อ 36% นะครับถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลจะต่างกันนะครับแต่ว่าโอกาสได้จบได้ยิงเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับผมสรุปก็เป็นฝั่งของคุณแชมป์นะครับนี่เป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งที่2นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ได้รองแชมป์มานะครับนี่ก็เข้าไปลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับส่วนฝั่งคุณเวฟก็ทำได้ดีแล้วนะครับสำหรับการลงแข่ง BCL ซีซั่นแรกนะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศสู้กันได้อย่างสนุกนะนัดชิงซีซั่น195 ฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขการจัดทีมนะครับก็เป็นคุณแชมป์ที่เข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณเบฟนะครับผมติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ